สวัสดีนะคะนักเรียน วันนี้นะคะเราก็จะมาติว AITP วิชาคณิตศาสตร์ชุดที่ 6 ครั้งที่ 1 นะคะ ก็จะเป็นติวของนักเรียนชั้นป .4 และป .5 นะคะ เรามาเริ่มติวกันเลยนะคะ ค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะเราก็จะติวเกี่ยวกับเรื่องของมาตราชั่งหน่วยและหน่วยของมาตราวัด ฝั่งซ้ายนะคะก็จะเป็นหน่วยของมาตราชั่ง ซึ่ง 1 กิโลกรัมก็จะเท่ากับ 10 ขีด 1 ขีดเท่ากับ 100 กรัม 1 กิโลกรัมเท่ากับ 1,000 กรัม และต่อมาจะเป็นมาตราวัดนะคะก็คือ 1 กิโลเมตรเท่ากับ 1,000 เมตร 1 เมตรเท่ากับ 100 เซนติเมตร และ 1 เซนติเมตรนั้นเท่ากับ 10 มิลลิเมตรนั่นเองค่ะ ในตรงนี้นะคะขอให้นักเรียนนั้นกลับไปท่องจำให้ได้เลยนะคะ ค่ะในข้อที่ 1 นะคะ มานีซื้อพริก 400 กรัม กระเทียม 300 กรัม และเนื้อไก่ 1 กิโลกรัม มานีซื้อของ 3 อย่างหนักกี่กิโลกรัมใช่ไหมคะเขาถามหน่วยเป็นกิโลกรัมเนาะ แต่ว่าพริกกับกระเทียมมีหน่วยเป็นกรัมใช่ไหมคะ เป็นกรัมเนาะ งั้นเราก็เอาพริกกับกระเทียมมารวมกันก่อนนะคะ เพราะอะไรเขาถามหาของ 3 อย่างก็คือการบวกใช่ไหมคะพริก 400 กรัม กระเทียม 300 กรัม บวกกันเป็นรวม 2 เนาะ รวม 2 บวกกันเป็น 700 กรัม แต่เมื่อกี้จำได้ไหมคะว่า 1 กิโลเท่ากับกี่กรัม 1 กิโลกรัมเท่ากับ 1,000 กรัมใช่ไหมคะงั้นเราได้ 2 อย่างเป็นหน่วยกรัม เราต้องเปลี่ยนให้เป็นกิโลกรัมใช่ไหมต้องเปลี่ยนยังไง ก็คือ 700 ใช่ไหมคะ ก็ต้องส่วนด้วยหน่วยของกรัมตรงนี้เพื่อเปลี่ยนให้เป็นกิโลเนาะ ก็ส่วนด้วยกิโลใช่ไหมคะ700 หารด้วย 1,000 เหลือเท่าไหร่ ทำเป็นเศษส่วนทำได้ไหมคะ เอ้ย ไม่ใช่ค่ะ ทำเป็นทศนิยม ทำได้ยังไง จุดตัวแรกใช่ไหมคะ0ตัวแรกเราตัดใส่จุดตรงนี้ใช่ไหม0ตัวต่อไปตัดใส่จุดตรงนี้ใช่ไหมคะจุดจะ เลื่อนจากข้างหลังมาอย่างนี้เนาะทศนิยม0ตัวที่3จุดต้องอยู่ตรง นี้ใช่ไหมคะจุดจะอยู่ตรงนี้เนาะนี่จุดทศนิยมจะอยู่ตรงนี้ ทีนี้ข้างล่างหมดแล้ว แล้วข้างบนข้างหน้า7ไม่มีเลขใช่ไหมคะพอไม่มีเลขเราก็ต้องใส่ 0.7 0 0 ข้างหลังใช่ไหม0.7 นี้แต่ว่า 0 0 ตรงนี้เราไม่จำเป็นต้องเขียนนะคะนักเรียน ทีนี้เราก็ได้แล้วของ2อย่างหนักเท่าไหร่ 0.7 กิโลกรัม ทีนี้เขาการของ3อย่างก็นำมาบวกใช่ไหมคะ2อย่างเนี่ย 0.7 กิโลกรัม ดังนั้นเนื้อไก่ อีก1 1เฉยๆก็คือ 1.0 วางจุดให้ตรงกันนะคะ วางจุดให้ตรงกันนะเอาจุดให้ตรงกันข้างหลังมีเท่าไหร่ช่างมันข้างหน้ามีเท่าไหร่ช่างมันเอาจุดให้ตรงกันแล้วไล่หน่วยเอานะคะ1กิโลกรัมบวกกันเท่ากับ 1.7 ดังนั้นรวม3อย่าง เท่ากับ 1.7 กิโลกรัม โอเคไหมคะข้อนี้ก็คือตอบ 1.7 หรือว่าใครจะเปลี่ยนกิโลกรัมเนี่ยมีอีกวิธีหนึ่งก็คือเปลี่ยนตรง กิโลกรัมตรงนี้ให้เป็นกรัมเนาะแล้วเอามาบวกกัน แล้วค่อยไปหารก็ได้นะคะแล้วแต่เนาะ เป็นแนวทางนะใครมีวิธีที่นอกเหนือจากนี้ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน เรานำมาแชร์หรือแบ่งปันกันได้นะคะ ข้อที่2นะคะร้านค้ามีน้ำตาล25ขวดแต่ละขวดหนัก550กรัม น้ำตาลหนักทั้งหมดกี่กิโลกรัมนะคะ เขาถามหาน้ำตาลหนักทั้งหมดกี่กิโลกรัมนะดูหน่วยดีๆนะคะ ร้านค้ามีน้ำตาล25ขวดหนักขวดละ510กรัมถามทั้งหมดก็คือนำมาทำอะไรนำมาคูณกันใช่ไหมคะก็คือ น้ำตาล25ขวด หนัก เท่าไหร่เอ่ย550อ่านออกไหมคะที่ให้เขียนใหม่เนาะ 550 กรัม นำมาคูณใช่ไหมคะ 0 คูณ 25 ได้ 0 0 5 คูณ 5 5 5 25 ใส่ 5 ทด 2 5 2 10 บวก 2 เป็น 12 5 คูณ 25 เหมือนเดิมเนาะ ก็คือ 125 แต่ใส่หน่วยให้ตรง บวกกัน 0 ดึงลงมา 5 บวก 0 ได้ 5 2 บวก 5 ได้ 7 1 บวก 2 เป็น 3 1 ไม่มีดึงลงมา แสดงว่าทั้งหมด คือ 13,750 กรัม แต่จำได้ไหมคะ หน่วยเมื่อกี้คืออะไรนะ หน่วยคือเท่าไหร่ 1 กิโลกรัมเท่ากับกี่กรัมนะคะ 1 กิโลกรัม เท่ากับ 1,000 กรัม ใช่ไหม เขียนใหม่นักเรียนจะไม่ได้งง เทียบบัญญัติใหม่แป๊บนึงนะคะ เขียนด้านใหม่เนาะ ไม่งั้นเดี๋ยวนักเรียนงง 1,000 กรัมเท่ากับ 1 กิโลกรัมแล้ว 13,750 กรัมเท่ากับเท่าไหร่คะ ก็คือ 13,750 หารด้วย 1,000 หารด้วย 1,000 ได้เท่าไหร่คะ มันหารลงก็คือใส่ทศนิยมเลยเนาะ 0 ตัวแรกก็คือเลื่อนจุดมาตรงนี้ 0 ตัวที่ 2 เลื่อนมาตรงนี้ 0 ตัวที่ 3 เลื่อนจุดมาอยู่ตรงนี้ แสดงว่าตอบเท่าไหร่ ก็คือ 13.750 แต่ว่า 0 ใส่ไหม 0 ไม่ต้องใส่ก็เอา 0 ออก กลายเป็นเท่าไหร่ ตอบ 13.75 กิโลกรัม โอเคไหมคะ ได้ไหม ใครมีวิธีอื่นลองทำได้นะคะ นักเรียนแล้วนำมาบอกคุณครูที่โรงเรียนได้นะคะว่าหนูทำแบบนี้ไม่เหมือนครูหนูก็คิดได้อย่างนี้ก็ได้นะคะ 3นะคะ หนังสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์มีความหนา2เซนติเมตร4มิลลิเมตรวางซ้อนกัน25เล่ม หนังสือที่วางซ้อนกันสูงกี่เซนติเมตรใช่ไหมคะ อ่ะ ข้อนี้นะคะครูจะมี2วิธีเนาะที่มาแนะนำนักเรียนนะคะ อ่ะวิธีแรกทำเป็นทศนิยมนะคะ2เซนติเมตรกับ4มิลลิเมตรทำให้หน่วยกลายเป็นเซนติเมตรเพราะว่าเขาถามหาเซนติเมตรใช่ไหมคะ อ่ะ4มิลลิเมตรตรงเนี้ย คือเท่าไหร่ จำได้ไหมคะว่าหน่วย1เซนติเมตรเท่ากับกี่มิลลิเมตรนะ อ่ะ1เซนติเมตร เท่ากับ10มิลลิเมตรใช่ไหม อ่ะ ทีนี้แสดงว่า4มิลลิเมตรของเราเท่ากับกี่เซนคะนักเรียน4มิลใช่ไหม4มิล ครูเขียนมม.ขอย่อเป็นมิลลิเมตรมม.นะคะ อ่ะ4มิลลิเมตรเนาะ เท่ากับ4ส่วน10อ่ะ ทศนิยมเขียนยังไง0ใช่ไหมคะย้ายจากหลังมาไว้ข้างหน้า1อันก็จุดตรงนี้เป็น คือ 0.4 เซนเนาะ ซม.นะคะ อ่ะ และมีอยู่แล้วอีก2ใช่ไหม ก็คือเท่าไหร่ เล่มหนึ่ง1เล่ม ไม่เห็น1เล่ม หนา2บวกกับ 0.4 เท่ากับ 2.4 เซนติเมตรเนาะ เวลาบวกเอาหน่วยให้ตรงนะคะนักเรียน2เซนติเมตรอ่ะแล้ววางซ้อนกันทั้งหมด25เล่ม ซ้อน25 25คูณกัน5 4 20ทด2 5 2 10เป็น10 2 2 4 8 2 2 4อ่ะ ได้เท่าไหร่0เนาะ10ทด1เป็น6นะคะ แล้วจุดทศนิยม2ตัวนี้ที่คูณกันใช่ไหม อ่ะ2ตัวนี้คูณกันมีจุดอยู่1จุดอันนี้เราก็ต้องใส่จุดที่1ตัวกลายเป็น 60.0 ใช่ไหมคะ ก็คือเท่าไหร่ 60.0 ก็คือ60นะคะนักเรียน ทีนี้ว่าเท่ากับก็คือตอบ มาดูอีกวิธีหนึ่งนะคะ สำหรับใครที่ไม่ชอบ ทศนิยมเนาะ มาดู เขาบอกว่า หนังสือมีความหนาใช่ไหมคะ2เซนติเมตรกับ4มิลลิเมตรทุกเล่มอะค่ะนักเรียน ทุกเล่มเลยใช่ไหมที่วางซ้อนกัน25เล่มแสดงว่า ทุกเล่มเนี่ยต้องหนาเท่าไหร่อย่างน้อยก็คือต้องหนา2เซนติเมตร2ซมกับ4มมแต่ว่ามีทั้งหมด25เล่มแสดงว่า2ก็ต้องมีทั้งหมด25ใช่ไหมคะ4มิลลิเมตรก็ต้องมีทั้งหมด25เหมือนกันอ่ะ2เซนติเมตรคูณ25ได้เท่าไหร่คะ ได้50เซนติเมตรเนาะอ่ะแล้ว4มิลลิเมตรเนี่ยคูณ25เหมือนกันได้เท่ากับ100มิลลิเมตรนะคะ อ่ะจากหน่วย1เซนติเมตรเท่ากับ10มิลลิเมตร จากหน่วย1เซนติเมตรเท่ากับ10มิลลิเมตรใช่ไหมคะแสดงว่า100มิลลิเมตรของเราเนี่ยเท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย ก็คือหารด้วย10ใช่ไหมคะ หาร10ตัดตัดปุ๊บเหลือ10เป็นหน่วยเป็นเซนติเมตรอ่ะ ดังนั้น วางซ้อนกัน ก็คือเท่าไหร่50เซนติเมตรใช่ไหมคะ50บวกกับอีก10เซนติเมตรให้มาจากมิลลิเมตรใช่ไหม อ่ะก็คือ60เซนติเมตรเหมือนกัน ใช่ไหมคะอ่ะก็ตอบ60เหมือนกันเลย อ่ะ ซึ่งข้อนี้ก็มีอยู่2วิธีนะคะแล้วแต่นักเรียนจะ ใช้นะคะคุณครูไม่ได้บังคับเนาะ อยู่ที่ความถนัดนะคะ ต่อไปจากที่ลองทำแล้วก็ให้นักเรียนนะคะ ลองทำแบบฝึกหัด3ข้อนี้นะคะทำลงในสมุดแล้วนำมาส่งครู ในคาบวิชาคณิตศาสตร์ที่เรียนคาบแรกเลยนะคะ โอเคไหมเอ่ย ขอจบเพียงเท่านี้นะคะวันนี้ถ้าขอให้นักเรียนทุกคนนะคะไปทำแบบฝึกหัดด้วยนะคะบ๊ายบาย